อ่ะแต่ว่ามาดูเรื่องของทีมชาติไทยกันดีกว่าคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็เดินทางไปที่เกาหลีใต้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วก็ลงฝึกซ้อมแล้วนะคะ
อือฮึ
โดยทางด้านของสุภโชคก็เดินทางไปสมทบแล้ว โดยอากาศที่เกาหลีใต้ตอนนี้ค่ะบอกเลย
ใช่ นี่ยืนสั่นกันเลยเลย
ห้า องศา คุณผู้ชม
โอ้โห
ห้า องศา เมื่อกี้เปิดดูเราเห็น
หนาวกว่ายุโรปอีกแล้วนะ
ทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ บอกว่าที่เกาหลีใต้ตอนนี้ไม่ใช่ สิบ องศานะคะ อยู่ที่แถวแถว ห้าถึงหก องศา ก็เลยไปดู เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ พยากรณ์อากาศ ก็คือใช่จริงๆด้วย ยิ่งถ้าเกิดเป็นช่วงเวลากลางคืนเนี่ย หล่นไปอยู่ที่ประมาณ สี่ห้า บางทีมีลมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
โหแล้วเตะสองทุ่ม
ทีมชาติไทย ใช่ ทีมชาติไทยก็ต้องพยายามปรับตัวกับสภาพอากาศหนาวให้ได้ค่ะ
ที่เกาหลี และอาทิตย์หน้าเล่นที่ราชมัง
โอ้โห
สี่สิบ
โชว์เขาสิ สี่สิบ มาไม่เป็นไร
โอ้โห
แลกกันเกาหลีมี ห้า องศา เราก็มี สี่สิบ องศาของเรา สู้
เออว่ะ นั้นอย่าลดน้ำ
<laughs> สู้ <laughs> ทีนี้
นักบอลไทยตายก่อน
มาดู มาดูเรื่องของการฝึกซ้อมบ้างค่ะ เมื่อวานนี้ทางด้านของอิชิอิก็ไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่านะคะ ลงนัก
ครับ
ทำทำการซ้อมครั้งแรกทันทีนะคะ
อือหือ
โดยการฝึกซ้อมครั้งนี้เนี่ยได้สุภโชคสารชาติที่บินตามมาสมทบจากซัปโปโรนะก็ใกล้หน่อยไง มาเป็นผู้เล่นรายที่ ยี่สิบ ยังขาดอีก สาม คนนะคะ ที่จะตามมาสมทบน่าจะวันนี้ แล้วก็เห็นอัปเดตล่าสุดคือครบแล้วนะคะที่มาจากต่างชาติก็คือเดินทางมาครบแล้วใช่
อืม อ่านี่ลูกโซ่มาแล้วเอเรียส มาหมดแล้ว
การฝึกซ้อมก็เป็นแบบยืดกล้ามเนื้อผ่อนคลายนะคะ
เออ
จากการเดินทางรวมถึงปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศด้วย เพราะว่า
ครับ
อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ห้า องศาเซลเซียสเท่านั้นหนาว บอกเลยหนาว แต่เนี่ยเขาก็ต้องซ้อมช่วงเวลาประมาณนี้แหละให้ชิน
แล้วโหดนะ นี่เราก็โหดนะเนี่ย เราใส่แค่รองจอน หรือว่าฮิตเทคแค่ชั้นเดียว
ใช่ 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 ดูดิ
โอ้โห
ไว้เหรอนี่ถ้าองศานี่นี่เนี่ยเป็นข้าวต้มมัดเลยนะบอกเลย
แต่ว่าพวก เอ่อ ธีราทร ไอ้ชนาธิปน่าจะเคยชินกับที่
ชินนะเคยชินใช่
ญี่ปุ่นเวลาหนาวก็หนาวมากอะ
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ประเด็นก็คือนักกีฬาเนี่ยพอเขาเขาเรียกอะไรวิ่งหรือออกกำลังเขาเรียกแบบเหมือนเครื่องมันร้อนอะวอร์มวอร์มร่างกายให้เครื่องมันร้อนมันก็จะอยู่ได้นะ
แต่ต้องวอร์มให้ดีๆอ่ะ เดี๋ยวเจ็บ
ใช่ ใช่ เพียงแต่ว่าไอ้ความความไม่ชินมันก็มีอยู่เหมือนกันนั่นแหละ
อื้อหือก็ต้องเอาใจช่วยจริงๆนะ มันเหวี่ยงมากนะฮะ
ใช่
ระบบการหายใจเนี่ยความเคยชินนะ เพราะทุกวันนี้คุณรู้ไหมว่าอย่างไทยลีกเนี่ย
ใช่
เขาเคยคุยไม่รู้กี่รอบแล้วว่าอยากจะซ้อมมือเช้าซ้อมไม่ไหวนะ
แต่มันอยู่นิ่งๆไม่ได้เลยนะอากาศอย่างเงี้ย
เออ
อยู่นิ่งๆปุ๊บสักแป๊บหนึ่งทั้งตะขาตายตะคริวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่โคตรเย็นขาตายอ่ะภาษาภาษาบอลนะเออ ใช่
คือมันต้องแบบเหมือนพยายามแบบให้ร่างกายมันเคลื่อนไหวตลอดเวลา
อืม
นะคะ แต่คุณพี่ขี้หนูใช่ค่ะ คุณมี ห้า องศาของคุณเรามี สามสิบแปด องศาของเราถูกต้อง
ครับ วันนั้นอย่าฝนตกนะฮะ เอาร้อนๆ
<laughs> นะ แต่ทีนี้เนี่ยเอ่อทางด้านของอิชิอิให้สัมภาษณ์ค่ะ บอกว่าเราทุกคนทราบดีว่ากับเกาหลีใต้เนี่ยเป็นงานยาก แต่ก็มีเป้าหมายที่จะคว้าผลการแข่งขันที่ดีกลับไป เกาหลีใต้เนี่ยเต็มไปด้วยนักเตะที่ฝีเท้าดีทุกตำแหน่ง
อืม ครับ
แต่จะไม่โฟกัสไม่ไม่โฟกัสใครเป็นพิเศษนะคะจะโฟกัสที่การเตรียมทีมของเราเท่านั้น
อืม
แล้วก็จะทำหน้าที่ของเราออกมาให้ดีที่สุด โปรแกรมย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็สำหรับการทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะคะโซนเอเชียรอบ
ครับ
สอง นัดที่ สาม ค่ะ ไทยจะไปเยือนเกาหลีใต้ที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียม ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ใครที่อยากมีเพื่อนดูบอลก็เข้ามาดูใช้ปากเตะบอลได้
ครับ
สิบแปดนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยนะคะ ที่เกาหลีก็ สองทุ่ม ก่อนที่จะกลับมาเล่นในบ้านเรารับมือเกาหลีใต้ค่ะ
อืม
ที่ราชมังคลากีฬาสถาน ยี่สิบหก มีนาคม
ครับ
ทุ่ม สี่สิบ เพียงแค่ ห้า วันเท่านั้น จาก ห้า องศา จะเป็นสามสิบแปด
โหดจริงอันเนี้ย
องศา แต่เดี๋ยวช่วงนี้มันจะมีพายุฤดูเขาบอกมันจะมี
คือถ้าไม่แข็งจริงไม่สบายแน่นอนนะ
เขาจะมีพายุฤดูร้อนอะไรมาเหมือนกันนะ หวาดเสียวเหมือนกันนะ
เหรอ เพราะเตะเตะอังคารเลยนะบ้านเราเนี่ย
เออใช่ แต่แต่พายุฤดูร้อนเหมือนเขาจะมาอาทิตย์นี้ เห็นเห็นเห็นกรมอุตุนิยมวิทยารายงานไว้นะคะ แต่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ามา
โหแล้วเตรียมการหรือยังเตะราชมังเนี่ยนะ
ใช่
น้ำท่วมอีกนี่ไม่ไหวนะ
อากาศเย็นๆ เออเราอยากรู้เหมือนกันนะแล้วเวลาเราไปเที่ยวอากาศเย็นๆเราก็โอเคใช่ไหมแต่ถ้าวิ่งหรือว่า
โอ้โหโคตรเหนื่อยพี่
เหนื่อยใช่ไหมหายใจยากใช่ป่ะ
เหนื่อย เหนื่อยมากมันผมผมเต็มผมเคยวิ่งที่รัสเซียพี่เพราะผมชอบชอบเวลาวิ่งจ็อกกิ้งอะไรเงี้ยก็เลยลองอ่ะเคยเจอสี่อ่ะ
อ่าอ่าอ่า เออ
สี่องศาโคตรเหนื่อยขออภัยผู้ภาษาชาวบ้านเหนื่อยมาก
โอ้สี่ไม่ไหว พี่เคยวิ่ง พี่เคยวิ่ง
หายใจไม่ออกอากาศแห้ง
ริมแม่น้ำเมอร์ซี่ <laughs> ตอนเช้าประมาณสิบประมาณเก้าองศา ดีนะ
อืม
แต่
ใช่แต่ว่าถ้าไม่ไม่เย็นมากนะสักสิบห้าวิ่งยาวมากสบาย
อ่ะสักสิบสักเก้าอ่ะได้เออ แต่ถ้าหนาวหนาวแบบหนาวลงมาสักต่ำต่ำห้าเนี่ยไม่ไม่น่าไหวนะ
คือสิบโลสบายเลยอ่ะ ใช่ไม่ไหวทรมาน แต่ก็อ่ะเอาใจช่วยฮะนักบอลมันก็ต้องมี
เออ แต่ แต่ <laughs> แล้ว คุณพี่คินุบอกว่า แล้วคุณจะได้รู้ว่าไก่อบโอ่งเป็นยังไง <laughs> เกาหลี เกาหลีเขาคงรู้
ซอนเทอร์มินบอกชินและวันนั้นมาแต่ว่าไอเตะไม่ได้
ไม่ เกาหลีเนี่ยเขาเวลาร้อนเขาร้อนนะคะ
ครับ
ญี่ปุ่นเกาหลีเวลาร้อนเขาร้อน
ใช่
เออ
ที่ชนาธิปบอกไงว่าที่เจลีกเวลาร้อนร้อนกว่าเมืองไทยอีก
ใช่แล้วมันร้อนแสบๆร้อนอ้าวๆอ่ะเออ
อืม ครับอ่ะสู้ๆ
ค่ะ สู้ๆ
ภายในระยะเวลาสี่วันเท่านั้น คนละโลกเลยนะฮะ
แปะมือแลกกันร้อนกับหนาวเอาสิใช่ไหม
เออ อ่า